สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับของเมืองไทย พอดีผมเดินมาตามเลียบถนน เลียบแม่น้ำลอยครับ จังหวัดใน จังหวัด เวนะครับ ก็มาเจอสิ่งแปลกๆอย่างหนึ่งครับ คือ มันคล้ายๆกับว่าเป็นร้านอาหารนะครับ แต่ไม่ใช่ร้านอาหาร มันคือร้านขายข้าวโพดปิ้งกับมันปิ้งนั่นเองนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เขาจะ ขายกันแบบมีนั่งกินนะครับ ข้าวโพดอะไรที่เนี่ยเขาจะไม่ซื้อไปกินบ้านนะครับ เขาจะซื้อแล้วเขาจะนั่งกินกันนะครับ ที่เนี่ย กินคล้ายๆเหมือนกินส้มตำหรือกินอาหารอะไรสักอย่างนะครับ นั่งกันเป็นเก้าอี้เก้าอี้ มีเก้าอี้ตั้งเป็นเก้าอี้ตัวพลาสติกนะครับ ตอนนี้เราก็จะเป็นการชมบรรยากาศตอนคืน แต่ว่าการที่แปลกอย่างที่ผมบอกครับ การซื้อข้าวโพดกับมัน เผามานั่งกินกันเหมือนมาปิกนิก <laughs> เป็นอะไรที่แปลกๆที่เราไม่มีที่เมืองไทยเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ ถ้ามีอะไรแปลกๆเดี๋ยวจะถ่ายมาแนะนำให้ดูอีกนะครับตรงนี้เยอะนะครับ มันไม่ได้มีแค่ร้านเดียวนะครับนี่มีตรงนู้นด้วยเห็นไหม ร้านนู้นก็มี อ่า มันจะมีไปตลอดข้างทางเลยที่นี่อากาศค่อนข้างหนาวนะครับ แล้วฝนตกทั้งวันนะ โอเคงั้น เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ เวียดนาม